สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ผมติ๊กฮีโร่เข้ากับรับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้พบกันเป็น EP ที่ 3 นะครับ ก็เป็นการคำนวณของท่านอาจารย์จุกบางจากนะส่งมาให้ผมเป็นตัวแทนนำมาเสนอให้กับแฟนๆทุกท่านนะครับ ช่วยกันอุดหนุนนะนิตยสารจุกบางจากนะมีวางแผง ตามแผงหนังสือทั่วประเทศครับเป็นนิตยสารเก่าแก่นะครับ อยู่คู่กับวงการมานานกว่า 30 ปีนะครับช่วยกันอุดหนุนเพื่อให้ความ สำเร็จความอยู่รอด คู่กับวงการตลอดไปนะครับ ก็ EP นี้ก็เป็นการคำนวณ เลขท้าย 2 ตัวล่างนะครับ ก็จะเริ่มกันเลยนะครับสำหรับแนวทางที่ 1 ดังเช่นทุกๆงวดที่ผ่านมานะครับ หากท่านจะตรวจสอบผลงานก็ลองย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆย้อนหลังได้เลยนะครับ เราจะไม่ กลับย้อนไปทบทวนอีกนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ เริ่มกันเลยนะครับสำหรับแนวทางที่ 1 นะครับ งวดประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ ปักหลัก 10 ล่างนะครับ เด่นนะครับ 0 1 2 3 5 7 8 ดับไป 4 6 9 นะครับ ส่วนหลักหน่วยล่างนะครับ 0 1 2 3 5 6 8 ดับไป 4 7 9 นะครับ จับประกบคู่ได้ 7 7 4 19 นะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคือการนำเลขดับมาคัดกรองให้เหลือน้อยลงไปสำหรับแนวทางที่ 1 นะครับ เราก็จะเริ่มกันแล้ว คัดกรองให้เหลือน้อยลงไปนะครับ 0 1 6 เศษตัวนี้คือไม่มาด้วยกันนะ 0 0 0 0 1 นะครับ 01 นะครับ 06 ครับ 16 ครับ 1110 ด้วยครับ ต่อไปก็ 48 นะครับ ไม่มีนะครับก็ 88 แล้วก็เอาออกไปด้วยนะครับ ต่อไป 26 ครับ 62 ไม่มีต่อไป 01 ครับตัดไปแล้วนะครับ ต่อไป 69 ครับ 69 ไม่มีนะครับ 4 5 6 ไม่มาแล้วกัน 45 ครับ 46 ครับไม่มีครับ 55 56 ครับ ต่อไป 12 ครับ 12 21 รวมทั้ง 22 ด้วยนะครับ ต่อไป 0 4 5 0 4 ครับ ไม่มีนะครับก็คือ 05 50 ครับ 45 ไม่มีนะครับต่อไป 2 3 4 ไม่มากัน 23 ครับ 32 33 นะ 34 ไม่มีนะครับต่อไป 4 8 9 4 8 ไม่มีนะครับ 49 ไม่มีนะครับ 89 ไม่มีนะครับต่อไป 78 ครับ ต่อไป6 7 8 6 7ครับ6 8 8 6ครับ78ก็ตัดไปแล้วต่อไป ก็1 2 6 1 2ตัดไปแล้ว16ตัดไปแล้ว26ตัดไปแล้วนะครับ ต่อไปครับ1 4 5 1 4ครับ ไม่มีนะครับ15ครับ51ครับ45ไม่มีครับต่อไป ก็คือ8 9 0 8 9ไม่มี80ครับ08ครับ90ครับไม่มีครับ ต่อไป450 45ไม่มี40ไม่มี50ตัดไปแล้วนะครับต่อไป901 90ไม่มีครับ91ไม่มีครับ01ตัดไปแล้วนะครับต่อไป3 4 5 3 4ครับ ไม่มี35ครับ35 53 45ไม่มีครับต่อไป056 05ตัดแล้ว06ตัดแล้ว65ตัดไปแล้วนะครับต่อไป1 2 3ครับ12ตัดไปแล้ว13ครับ31ด้วยนะครับ23ครับตัดไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือนะครับ02ครับ03ครับ18ครับ20ครับ25ครับ28ครับ30ครับ36นะครับ38นะครับ52ครับ58ครับ70 71 72 73 75ครับ82ครับ83ครับ85ครับ1 2 3 4 4 10 6 17ชุดนะไม่ใช่นะ5ชุด50นะครับ28แล้วก็30 36 2 5 8 10นะครับ10 14 18 19ครับ19ชุดครับ19ชุดนะครับ ต่อไปคือแนวทางที่2นะครับแนวทางที่2ก็คือ ตอง A นะยังไม่ผิดนะงวดที่แล้วก็ สืบเนื่องกำลังเดินดีนะครับงวดแล้วออก85ได้ออก85ครับไม่ใช่58 85ครับ แถวนี้ก็มานะครับ แถวบนก็มานะครับ58ก็มี85นะครับ ก็งวดนี้ก็ใช้สูตรเดิมนะครับคิดว่าน่าจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับผู้ที่ติดตามประจำอยู่นะครับ ก็ตอง A ก็คือ2 3 4 6 7นะครับ แล้วก็ตอง B ก็3 4 5 6 7นะครับ3 4 5ชน3 4 6 7นะ3 4 6 7ไม่มาเนี่ยตรงข้ามนะยิงกัน5 2ครับ ต่อไปก็เช่นเคยนะครับเอาเลขดับมาตัดออกไปนะครับ0 1 6นะครับ0 1ครับ ไม่มีนะครับ06นะครับ16ไป48ครับ44 48นะครับ ต่อไป26ต่อไป01ไม่มีครับ69ครับ4 5 6 4 5 4 6 4 5 6นะครับ หมดนะครับต่อไป12ไม่มีนะครับ04ครับ05ไม่มีครับ45ตัดไปแล้วนะครับ ต่อไป2 3 4ครับ2 3 3 2 3 2 3 4ครับ ไม่มาด้วยกันนะครับ ต่อไป4 8 9 4 8และ49ครับ89ไม่มีนะครับ78ครับ77 78ครับ ต่อไป6 7 8นะ6 7 6 8ครับ ต่อไปนะครับ126นะครับ26ไม่มีนะตัดไปหมดแล้วนะครับ ต่อไป1 4 5 1 4ครับ15ครับไม่มีครับ45ตัดไปแล้วหมดนะครับต่อไป890ครับ89ครับ ไม่มีครับ80ไม่มีครับ90ไม่มีครับ ต่อไป450ครับ45ตัดไปแล้ว40ตัดไปแล้วนะครับ50ไม่มีครับ ต่อไป901ครับ901ไม่มีนะครับ345ตัดไปหมดแล้วเหลือ35นะครับ ต่อไป056 05ไม่มีครับ06ตัดไปแล้วนะครับ56ตัดไปแล้วนะครับต่อไปสุดท้ายนะ123ครับ123ตัดไปหมดเหลือ31ครับ ก็จะเหลือนะครับ30 36นะครับ37 38ครับ39ครับ47นะ63ครับ70 71 72 73 74นะครับ75 79 52ครับ นี่คือแนวทางที่2นะสูตรนี้2สูตรตอง A ตอง B นี้ คือเป็นสูตรที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์จุกก็ได้นำมาเสนอว่า ผมได้ตรวจสถิติผ่านมือผมแล้วรับรองว่า สูตรนี้กำลังเดินดีมากเลยนะครับเมื่อแล้วก็เข้าไปตามเป้าก็คัดมาแล้วนะครับ เกรด A เกรด B นะตอง B นี่ก็ถือว่าเป็นสูตรที่มี สถิติสูงสุดกำลังเดินนะอยู่ในระหว่าง20กว่างวดกำลังเดินนะครับ ถ้าหลัก30กว่าไปแล้วเดี๋ยวจะพลาดได้นะครับ สูตรนั้นทุกสูตรมีผิดมีถูกนะครับ ซึ่งกำลังเดินอยู่ในนัยยะ การเดินทางของทางเดินนะครับ20กว่างวดกำลังดีนะครับเกินจาก 3-40 งวดแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็มีผิดสะดุดนะครับมันก็จะพลาดไปนะครับ กำลังเดินนะครับก็มีโอกาสที่จะ ถูกได้สูงนะครับมีโอกาสสูงนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เราจะมาดูชนกับแนวทางที่1เลยนะครับ สูตรแรก02นะครับ แนวทางที่2ไม่มีนะครับ03มีครับ03มีครับ ต่อไป18ไม่มีนะครับ20ไม่มีนะครับ25ครับ252มีนะครับครับ28ไม่มีอีกเช่นกัน30มีครับ36ครับมีครับ38มีครับ52มีครับ ต่อไป58นะครับ38นะ52นี่58ครับมีครับ58ไม่มีนะครับประธานโทษครับ58ไม่มีอีกนิดนึงครับ58ไม่มีครับ70ครับ มีครับ71มีครับ72มีครับ73มีครับ75มีครับ82ไม่มีครับ83มีครับ85ไม่มีครับ85 58นะไม่มีนะครับ ติ๊กไปพอนี้พลาดไปนะ58ไม่มีครับ ข้อที่เหลือก็1บวก2นะ1บวก2แนวทางที่1นะครับ แนวทางที่1นะสรุปไปนะครับแนวทางที่1ที่1นะ1บวก2นะครับ1บวก2นะครับ เท่ากับ03นะครับ25ครับ30ครับ36 38 52ครับ58ไม่มีนะครับเพราะมันไม่ชนกันนะครับผิดไปนิดดอกจันไปแล้วครับ70ครับ ที่ชนกันครับ72 71ครับ72ครับ73ครับ75ครับ83ครับ ทั้งหมด3 6 3 12ชุดนะครับ12ชุด อันนี้เอาตัวเคลียร์สุดท้ายนะหน้าปกนะ3 3 4 5 8ครับ3 4 5 8เด่นนะ จะวงไว้นะเมื่องวดที่แล้วนี่เด่นนะ สูตรนี้8 9 1 2ติด เลข8นะครับ เอามาดูเลข3ก่อน นะเลข3ชนกันมี03 30 36 38นะครับ เลข3มี73ด้วย เลข4ไม่มี เลข4ไม่มีในชุดนี้ไม่ได้ตัดนั้นมันไม่มีในชุด ก็ผ่านไปต่อไปเลข5ครับ ก็คือ2 2 5 5 2 7 5 5 7ไม่มีนะครับต่อไปเลข8เลข8มีชุดเดียวคือ3 8 8 3 3 8 3 8 8 3นะครับ หนึ่งชุดนี้เอานี้มาจับนะตัวเด่นนะ ตัวเด่นนะครับท่านผู้ชม ตัวเด่นจากปกนะครับ3 4ถ้าเกิด4ตัวนี้มาก็เหลือแค่นี้ครับ ชุดตรงนะกลับไปด้วยก็ดีครับเผื่อกันเหนียว ส่วนพอเราปักหลักไว้แล้วนะครับถ้าปักหลักไม่พลาดก็อยู่ในนี้เลยนะครับอยู่ในนี้ อันนี้52ก็25นี้ นะ ผมชอบครับเนี่ยอันนี้ส่วนตัวไม่เกี่ยวกับอาจารย์จุกผมชอบชุดนี้ครับ แฟนๆชอบชุดไหนก็ว่ากันไปนะครับผมชอบชุดนี้ นะเป็นพิเศษสำหรับ ชุดนี้ผังเลขตัวนี้นะครับซึ่งมันตรงกับ ความคิดของผมนะครับผมก็เลยชอบ2552เป็นความคิดของผมท่านผู้ชมนะครับ คิดเห็นเป็นอย่างไรมีเลขในดวงใจยังไงก็ลองมาเทียบกันดูนะครับ เทียบกันชนกันชุดไหนขอให้เข้าชุดนั้นนะได้รับเงินแสนเงินล้านทุกท่านนะครับ ครับ การพนันทุกชนิดไม่ใช่ทางออกของคนจนนะครับ เลือกซื้อเอาตามอัธยาศัยตามแต่กำลังนะครับห้ามทุ่มเทอะไรไม่แน่นอนก็คือไม่แน่นอน การคำนวณนั้นไม่ได้แน่นอน 100% เต็มนะครับ คือการคำนวณตามสถิติตามคำนวณตามวิธีทางของตัวเลข ทางเดินของตัวเลขนะครับประเมินกันออกมานะครับ เพราะงั้นแฟนๆที่รักทุกท่านนะครับช่วยกันอุดหนุนนิตยสารจุกบางจาก นะขวัญใจคนยาก มีมากว่า30 ปีแล้วนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อนะครับ ซึ่งมีจำหน่ายตามแผงหนังสือทั่วประเทศราคาก็แค่ พอซื้อกันได้ราคา20 บาทนะครับมาเทียบชนกันตรงนี้นะครับอันนี้คือเลขสดนะครับ อันนั้นคือเลขตามดวงดาวตามดวงดาวตามโหราศาสตร์นะครับ บวกกับประยุกต์เป็นการคำนวณนะครับเป็นแนวทาง เลขถือว่าเป็นเลขแห้งนะเป็นเลขที่ ทำก่อนออกนะครับอันนี้ทำหวยออกไปแล้วมาเป็นเลขสดนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเลขมันถึงไม่ตรงกันนะครับ สูตรมันก็ไม่ตรงกันนะครับเพราะเลขไม่แห้งมันก็ทำไปอีกแบบหนึ่ง นะ ไอ้เลขนี้สดหลังหวยออกนี่ก็ทำไปอีกแบบหนึ่งถ้าหากมาชนกันก็ ถือว่าเป็นทีเด็ดนะครับเอาหนังสือจุกบางจากมาเปรียบเทียบดู ตัวไหนชนตัวนั้นถือเป็นทีเด็ดของงวดนั้นๆเลยนะครับผมเพราะว่าสูตรเลขแห้งกับสูตรเลขสดมันชนกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรแนวทางที่1กับแนวทางที่2กันมันชนกันเพื่อจะให้เลขมันน้อยลงไปนะครับถ้าเลขมากนะครับไม่เหมาะกับการลงทุนนะครับอันนี้มันถือว่า ไม่มากนักซื้อหวยนะครับ ซื้อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะหวย N3 นะครับซึ่งมีขายนะครับตามโครงการ80 บาททั่วประเทศนะครับ ถูกแล้วไม่ถูกโกงนะถูกกฎหมายนะไม่ถูกโกงไม่ถูกเบี้ยวนะครับ ท่านอาจไปซื้อที่อื่นเจ้ามือที่อื่น ซึ่งมันผิดกฎหมายด้วยแล้วก็อาจจะถูกโกงได้กรณีที่ ถูกเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เตือนสติเอาไว้ผมเคยโดนมาแล้วนะครับ ท่านบอกว่าทางออกทางเสี่ยงโชคทางเลือกใหม่ก็คือหวย N3 นะครับเราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ EP นี้ก็รบกวนเวลากับแฟนๆทุกท่าน มามากพอแล้วนะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยช่วยกด ติดตามนะ พร้อมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพราะบางงวดอาจจะมาล่าช้าด้วยหนึ่ง มีภาระกิจส่วนตัวประการที่สองก็ต้องการให้เลขนั้น ชนกันเลือกสูตรชนกันให้มากที่สุดเพื่อเป้าหมาย ให้เลขมันน้อยแล้วก็โอกาสถูกก็มีสูงนะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ EP ที่3นะครับ ขอสวัสดีกันตรงนี้นะครับสวัสดีครับผม